กินนะ ครับ มาเบิ่งครับ ข้าวครับ ปีนี้ลำบากเหลือเกินนะครับ น้ำท่วมข้าวนะครับ เกี่ยวแล้วบ่ทันได้มัด โอ้ ข้างหลังผมเป็นน้ำขังแบบหลาย เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งข้าวเด้อครับ ยามเฮาขึ้นจากน้ำแล้วมันเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ ทีมงานครับ ทีมงานขนข้าวขึ้นจากน้ำครับ ทีมงานบักสองซาว นี่ซาวแรกครับ ซาว สท. ตั้ง สู้แน่ สู้แน่ เยี่ยมแน่ ผมแน่ เฮ็ดมือเยี่ยมแน่ นะครับผม ซาวที่สองครับ
ซาวที่สองบ่ค่อยอยากออกกล้องดอก
เออ หันแค่หลังก็พอ ครับผม นี่ฮะ ไฮ่สอง หนักคือกันครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ เฮ็ดงานก่อน สวัสดีครับ
ว้าย
เสร็จสิ้นภารกิจครับ ขนข้าวขึ้นจากน้ำครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ตอนขนข้าวแล้วก็สีข้าวครับ สวัสดีครับ
ลงกัน
อีกไหม ไว้ โอเค